สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็น พัสดุฟอร์มพี่เปรี้ยวนะคะ ค่าส่งสามสิบเจ็ดบาทอีกส่งเป็น อี เอ็ม เอส นะคะ โอเคนะพี่เขาติดมาค่ะ แล้วก็เราทำการแกะแล้วก็ฉีกขาดแล้ว ก็ ของชิ้นแรกค่ะจะมี เอช เค โดนัทนะคะ นี่เป็นพัสดุกิจกรรมรางวัลที่สองนะคะ เมื่อกี้รางวัลที่สามเนาะ เอช เค โดนัทนะคะ เป็นแบบเรซินหรือเปล่าไม่รู้นะ มีแท็ก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ
เสียงน้ำหนักมากเกินไปหน่อย
แล้วก็อันนี้จะเป็นโน้ตนะคะ คือเราแกะไปแล้วนะ ขอบคุณที่มาเริ่มเล่นกิจกรรมรางวัลที่สอง นี่มีแล้วนะคะก็บ๊ายบาย